สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งค่ะ วันนี้แนนมีเมนูที่เป็นจะอาหารเกาหลีก็ไม่เกาหลี จะฝรั่งก็ไม่ฝรั่ง นั่นก็คือพาสต้ากิมจิซีฟู้ดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลย สำหรับวัตถุดิบในการทำพาสต้ากิมจิซีฟู้ดนะคะ ก็จะเริ่มด้วยเส้นพาสต้าค่ะ อันนี้จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ แต่วันนี้แนนเลือกใช้เป็นสีดำ นั่นก็คือมันทำมาจากหมึกดำ แล้วก็กิมจิค่ะ แล้วก็มีเห็ดฟางหั่นสไลด์อันนี้เป็นหัวหอมใหญ่สับค่ะ กุ้งค่ะ ปลาหมึก แล้วก็มิริน โชยุค่ะ ซอสโคชูจังค่ะ เราจะใช้เพิ่มรสชาติให้กับตัวพาสต้าของเรา น้ำมันค่ะ น้ำตาล กระเทียมสับค่ะ อัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำพาสต้ากิมจิซีฟู้ดกันเลยนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะเปิดไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็รอจนน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะ ผัดให้หอม เหมือนที่เคยบอกมาโอเค เดี๋ยวจะผัดให้เขาสุกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกซีฟู้ดของเราลงไป ผัดจนกว่ากุ้งกับปลาหมึกจะสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กิมจิกันลงไปนะคะ เพราะว่ามันชื่อว่าพาสต้ากิมจิ เราก็ต้องใส่กิมจิ กิมจิอันนี้สามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป หรือจะทำเองก็ได้ที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยก็มีวิธีสอนทำอยู่ โอ้ แล้วก็ใส่เห็ดด้วย ผัดให้ทุกอย่างสุกเข้ากันนะคะ เมนูวันนี้เครื่องปรุงของแนนอะจะเป็นแบบ จะไม่ใช้เกลือและพริกไทย จะไม่ใช้แบบเป็นฝรั่งอะค่ะ แต่ว่าจะออกญี่ปุ่นเกาหลีนิดๆ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนการใส่เส้นละกัน ค่ะตอนนี้กุ้งปลาหมึกของเราก็สุกแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวซอสโคชูจังนะคะเป็นซอสพริกของเกาหลีอะค่ะเขาจะมีวิธีการหมักของเขาก็ใส่เพิ่มรสชาติให้มันแบบเผ็ดร้อนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะถ้ากินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็คลุกให้เขาเข้ากัน โอเคเดี๋ยวเราจะเติมน้ำหน่อยเพราะว่ามันแห้งเกินไปใช้เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำสต๊อกก็ได้นะคะ อันนี้ให้แบบพอมีน้ำ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยโชยุ นิดนึงเพราะไม่ต้องเค็มมากเพราะตัวกิมจิของเราเนี่ยมันจะเค็มอยู่แล้ว แล้วก็น้ำตาลค่ะ เอามิริน เพิ่มความหอม แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นกันลงไปผัด น่ากินมากใส่เส้นเลย อันนี้น่าเลือกใช้เป็นเส้นดำนะคะใครจะไม่ใช้เป็นเส้นนี้ก็ได้จะเป็นเส้นพาสต้าธรรมดาหรือสปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ นี่อยากให้สีมันดูน่ากิน ก็กระดกกระทะให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ให้ตัวน้ำซุปเนี่ยมันซึมเข้าไปในเส้นผัดอีกแป๊บนึง เส้นที่ต้มนะคะก็จะต้มในน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็ต้มให้เขาสุกแต่ไม่ต้องสุกมากค่ะเพราะมันจะเละ เราก็ต้มแค่พอสุก กัดแล้วแบบยังกรึบๆอยู่นิดนึง ตอนนี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งจานกันเลยค่ะ ค่ะเราจะมาจัดจานเสิร์ฟพาสต้ากิมจิซีฟู้ดของเรากันเลยทำเหมือนทุกที่นะคะพาสต้าเส้นพาสต้าเส้นสปาเกตตี้เส้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าทำเป็น แบบม้วนๆมันจะสวยกว่า ใส่ลงไปเลย ที่หนีบค่อนข้างเล็กนิดนึง ม้วนหน่อยให้ดูเป็นกระจุกเดียวกัน แล้วก็ใส่พวก กุ้ง ซีฟู้ดของเราลงไป กิมจิด้วย ลงไปเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้เราก็จะเพิ่มด้วยพริก หน่อยเพิ่มความเผ็ด ทำด้วยพริกไทยหน่อยนึง เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับพาสต้ากิมจิซีฟู้ดของเรานะคะเรามาลองทำกันดูแล้วกันสำหรับอัตราส่วนนะคะสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ